น้อยแล้วจ้ะ พ้ออีกแล้ว นี่ดิ โอ้ย สามแล้วเด้อ นี่สามแล้วเด้อ สามดอกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยตัดตีนเนาะ ให้มาเบิ่งเห็ดจมูกหมูจ้า เห็ดจมูกหมู สวยสวย ดอกอ่อนๆ เห็ดจมูกหมูนะคะ เบิ่งเนี่ย เอา มีเห็ดเผิ้งขมอีก เกิดพร้อมกันเนาะจ้ะ ทั้งเห็ดเผิ้งขม ทั้งเห็ดจมูกหมู อยู่นำกันเนาะจ้ะ นี่ นี่ นี่เห็ดจมูกหมูนะคะ เอาไปฝากเขาเจ้าดอกว่า แต่เจ้าของสิแกงกินบ่นี่ กล้ากินบ่ นี่ เห็ดจมูกหมูนี่ นี่เด้ พามาเบิ่ง เห็ดเผิ้งขมที่อยู่ใกล้ๆ กันนะจ๊ะ เมื่อกี้นี่ นี่ไง โอน บัดเนี่ย เห็ดจมูกหมูกับเห็ดเผิ้งขมอยู่นำกันจ้า <laughs> หนีลูกมาเลาะเห็ดจ้า วันนี้หนีสาวน้อยมาเลาะเห็ดนะคะ โอ้ย บ่เอาคือจังเสียดาย มึงเนี่ย เอา โทรศัพท์เสียดายเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดตีนเนาะ จ้า เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะคะ นี่ นี่ มีอีก มีอีก <laughs> โชคหมานแล้วบัดนี้ ได้เห็ดแล้ว นี่ นี่ มีอีกนะคะ นี่ แดดกับพ่อแดดบัดนี้ นี่ค่ะ สอง สาม แม่นบ่ บ่แม่น เห็ดแต่เบี้ย เดี๋ยวค่อยตัด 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 นี่เห็ดจมูกหมู เอาสิเต็มตาย้อนแมงอันนี้ได้บัดนี้ เก็บต่อจ้า เก็บต่อ ย่างมาอีกก็มาพ้ออีกจ้า <laughs> หมานบ่ทางนั้น ทางนั้นหมานบ่ อย่ามาเด้อ ทางนี้ขี้อยู่ <laughs> อย่ามาเด้อ ทางนี้ขี้อยู่ <laughs> เนี่ย ตาฮัก ตาฮัก ดอกเห็ดตาฮัก ตาฮัก น่ารัก เดี๋ยวค่อยปาดตีน หาก่อน <laughs> ตาลายบ่จ้า ตาลายบ่ มือกล้องก็ไปไวเนาะ พี่น้องเลยจ่ม <laughs> อ๋อ นี่ไง เจออีกแล้วหนึ่ง โอ้ย ต้องคอยนั่งคอยซุ่มเด้นี่ ค่อยๆ ไปนะจ๊ะ ค่อยๆ เบิ่ง จั่งสิเห็น ไปไวบ่เห็นเด้อเห็ด อ้าย นี่ไง เจออีกแล้วหนึ่ง นี่เด้ ตอนนั่งอยู่ฝั่งนู้นมองไม่เห็นนะคะ แต่เวลาวนกลับมาฝั่งนี้เห็นนะคะ นี่ ขมแต่ว่าแซ่บเด้อพี่น้อง ต้มจักสามน้ำแล้วนี่ น้ำสุดท้ายใส่น้ำตาลเด้อ บ่ขมเด้อ โอ้ย สิเอาอยู่บ่แมงอันนี้ เตะถิ่มซะบ่นี่ <laughs> เนี่ย จมูกหมู เยอะแยะเลยค่ะ เห็ดจมูกหมู เข้าอยู่บ่ นี่ไง แน่นดีดี สงสัยสิได้เทถิ่มเอาแต่เห็ดอันนี้แล้วนะจ๊ะ เจออีกแล้วนะคะ โอ้ย หัวหลุด หัวหลุดนะคะ หัวหลุดเลย เรื่อยๆ จ้า เรื่อยๆ เจอเรื่อยๆ หาต่อจ้า มาดูเนื้อในของเห็ดจมูกหมูกันจ้า เอา น้ำแตก ดอกนี้แก่แล้วนะคะ ด้านในจะมีน้ำนะคะ สมัยโบราณคนที่เดินป่าเขาจะกินตัวนี้แทนน้ำได้เลยนะคะ เขากินได้นะคะ กินสดๆ เลยค่ะ มีน้ำอยู่ด้านในนะคะ น้ำเยอะมาก ปุดอะ ยุย เหมือนเจลลี่เลยนะคะ คันสิเอาก็คือน้อยแท้พี่น้อง <laughs> น้อยๆ หนึ่ง มึงเทียบกับนิ้วก้อย พี่น้อง เพิ่นจ่งไว้ข่อยอยู่จ้า เพิ่นจ่งไว้ข่อยอยู่ <laughs> ดีใจ ดีใจ ดีใจพ้อเห็ด แม่น โอ้ย หัวขาด หัวขาด มันอยู่ท่านี่แหละว่าหั่น กินกันอยู่ เกิดมานำกัน ที่ไปที่มาอยู่หม่องเก่านั่นล่ะ บ่ไปไส แล้วก็ตัด แล้วก็ตัดขา พ้ออีกแล้วจ้า สองดอก เคลียร์ไปเคลียร์มาพ้ออีกแล้ว โอ้ย ดอกน้อยๆ เกาะมานำ เฮ็ดจั่งใด คันบ่เอาก็ย้านหมู่เอาเต้ เคลียร์ไปเคลียร์มาพ้ออีกแล้วจ้า เพิ่นก็ย่างกายไปเมื่อกี้เนาะ ดอกไผดอกมันอีหลีตั๊วละ